งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้วพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
นางมัตติกา พูลชัย ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านสามโค เกิดเมื่อวันที่ หก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง สมรสกับนายคำรณ พูลชัย มีบุตรธิดาสองคน การศึกษาสูงสุดระดับปริญญาตรี สาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์ วิทยาลัยครูสุรินทร์ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ณ โรงเรียนบ้านโนนสบาย อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ตำแหน่งครูสอง ผลงานที่ภาคภูมิใจได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก คติประจำใจ รากฐานของตึกคืออิฐ รากฐานของชีวิตคือการศึกษา นายวชิราบังคดารา ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลขวาวสินรินทร์ เกิดเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง สมรสกับนางรัตนาบังคดารา มีบุตรธิดาสองคน การศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรีสาขาอุตสาหกรรมศิลป์ วิทยาลัยครูสุรินทร์ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ณ โรงเรียนบ้านเสกวิทยาคม ตำบลตาออง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ตำแหน่งครูสอง ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก คติประจำใจ ซื่อสัตย์ คิดดี ทำดี นายมงคลจันทเขต ตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนบ้านบุญโลก เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง สมรสกับนางสาโรจน์จันทเขต มีบุตรธิดาสองคน การศึกษาสูงสุดระดับปริญญาตรี สาขาวิชาอุตสาหกรรมศิลป์ วิทยาลัยครูสุรินทร์ เข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ณ โรงเรียนบ้านอู่โลก ตำแหน่งครูสอง เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นางทิติกรแสงจันทร์ ตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนบ้านอำปือสงวน เกิดเมื่อวันที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง สมรสกับนายสมพงษ์แสงจันทร์ มีบุตรธิดาหนึ่งคน การศึกษาสูงสุด ประกาศนียบัตรการศึกษาชั้นสูง สาขาวิชาสุขศึกษา วิทยาลัยครูสุรินทร์ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โรงเรียนบ้านโนนใหญ่ อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ตำแหน่งครูสอง ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลเหรียญทองครูผู้สอนแข่งขันฉีกตัดปะระดับปฐมวัย เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก คติประจำใจ พูดดี คิดดี ทำดี นางเพ็ญศรีชนะชัย ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านสะดอ เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง การศึกษาสูงสุดระดับปริญญาตรี สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยรามคำแหง บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านสนามบิน อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ผลงานที่ภาคภูมิใจที่ได้รับราชการเป็นครู สอนเด็กให้เป็นคนเก่งคนดี เป็นแกนนำครูภาษาไทยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง เป็นผู้ฝึกสอนนักเรียนเขียนตามคำบอกได้รับรางวัลลำดับที่ห้าของประเทศ ในวันภาษาไทยแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และรางวัลหนึ่งแสนครูดี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก คติประจำใจ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่น นางนวลจันทร์บุญเติม ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านตากูก เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สมรสกับร้อยตำรวจโทภูธรบุญเติม มีบุตรธิดาสองคน การศึกษาสูงสุดระดับปริญญาตรีสาขาวิชาเอกคณิตศาสตร์ วิทยาลัยครูสุรินทร์ เข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ณ โรงเรียนบ้านโคกราม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ตำแหน่งครูสองระดับสอง ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลหนึ่งแสนครูดี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นางนิทราแสนทวี ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านสะดอ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สมรสกับพันโทศักดิ์สิทธิ์แสนทวี มีบุตรธิดาสองคน การศึกษาสูงสุด ปริญญาตรีสาขาการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี จังหวัดลพบุรี เข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โรงเรียนบ้านลำพุก อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ตำแหน่งครูสอง ผลงานที่ภาคภูมิใจ ครูผู้สอนดีเด่นจากสำนักงานการประถมศึกษาแห่งชาติ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นายประยุทธ์โพเงิน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านสะแรอ เกิดเมื่อวันที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สมรสกับนางกาญจนีโพเงิน มีบุตรธิดาสามคน การศึกษาสูงสุดระดับปริญญาโทสาขาวิชาหลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยรามคำแหง บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านหนองแวง ตำบลหนองแวง อำเภอโนนนาราย จังหวัดสุรินทร์ ตำแหน่งครูหนึ่งระดับสอง ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้อบรมเยาวชนให้เป็นคนดีของครอบครัว และเป็นพลเมืองดีของชาติ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก และเหรียญจักรพรรดิมาลา คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นายสมคิดเจือจันทร์ ตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนบ้านอำปือสงวน เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สมรสกับนางสำเภาเจือจันทร์ มีบุตรธิดาสามคน การศึกษาสูงสุดระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี สาขาการบริหารการศึกษา บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ณ โรงเรียนบ้านผือ อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ ตำแหน่งครู เครื่องราชอิสริยาภรณ์ตรีตาภรณ์มงกุฎไทย คติประจำใจ มุ่งมั่น พัฒนา ก้าวหน้า ตามอุดมการณ์ นางประทุมดวงเกต ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านบึงบ่ออุ่น เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สมรสกับนายโสพลดวงเกต มีบุตรธิดาสองคน การศึกษาสูงสุดระดับปริญญาโทสาขาวิชาหลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยรามคำแหง บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โรงเรียนบ้านคูตัน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ตำแหน่งครูสองระดับสอง ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลหนึ่งแสนครูดี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก คติประจำใจ พลังแห่งความสุข เริ่มต้นจากการเป็นผู้ให้ นางสุนีมีพร้อม ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านพระปืก เกิดเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สมรสกับนายอนันตชัยมีพร้อม มีบุตรธิดาสองคน การศึกษาสูงสุดระดับปริญญาตรีสาขาสุขศึกษา วิทยาลัยครูสุรินทร์ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ณ โรงเรียนบ้านหนองขนาด ตำบลหนองบัว อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ตำแหน่งครูสอง ผลงานที่ภาคภูมิใจ ครูผู้สอนนาฏศิลป์ดีเด่น เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก คติประจำใจ มุ่งมั่น ตั้งใจ นางสาวพงศรีเรืองไกล ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลขวาวสินรินทร์ เกิดเมื่อวันที่ ห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม การศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรีสาขาภาษาอังกฤษ วิทยาลัยครูมหาสารคาม บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โรงเรียนบ้านจาน ตำบลบ้านจาน อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ผลงานที่ภาคภูมิใจ ครูดีที่ทุ่มเทเพื่อศิษย์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก คติประจำใจ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะคน นางสะอาดกาบจันทร์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาโพ เกิดเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สมรสกับนายรังสิตกาบจันทร์ มีบุตรธิดาสามคน การศึกษาสูงสุดระดับปริญญาตรี สาขาเอกคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ณ โรงเรียนบ้านปราสาทเบง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ตำแหน่งครูหนึ่ง ผลงานที่ภาคภูมิใจ ครูดีเด่นด้านการทุ่มเทเพื่อศิษย์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก จักรพรรดิมาลา คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นายสามารถนับถือดี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านตากแดด เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สมรสกับนางศิรนันท์นับถือดี มีบุตรธิดาสองคน การศึกษาสูงสุดระดับปริญญาตรีสาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ณ โรงเรียนบ้านนารุ่ง อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ตำแหน่งครูสอง ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลหนึ่งแสนครูดี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นางจรัสศรี ตรีเพชรคงชัย ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านตากแดด เกิดเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ สมรสกับนายพรชัยตรีเพชรคงชัย มีบุตรธิดาสองคน การศึกษาสูงสุดระดับปริญญาตรีสาขาการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ณ โรงเรียนบ้านตระมู อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ตำแหน่งครูสอง ผลงานที่ภาคภูมิใจ หนึ่งแสนครูดี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก คติประจำใจ ทำดีได้ดี นายยอดเจริญสิริ ตำแหน่งช่างไม้สาม โรงเรียนบ้านสามโค เกิดวันที่ ห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สมรสกับนางสุนันท์เจริญสิริ มีบุตรธิดาหนึ่งคน การศึกษาสูงสุด ระดับมัธยมศึกษาปีที่หก การศึกษานอกระบบและอัธยาศัย อำเภอขวาวสินรินทร์ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ณ โรงเรียนบ้านสามโค อำเภอขวาวสินรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ผลงานที่ภาคภูมิใจ พัฒนาบริหารได้สวยงาม น่าอยู่ คติประจำใจ ทำดีที่สุดในวันนี้
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย